สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft ที่ห่างหายกันไปนานกันนะครับ แต่สังเกตว่าทำไมภาพมันเปลี่ยนไปคือ Resource Pack bug อีกแล้วครับ คือนี่เป็นครั้งแรกที่ผมอัดคลิปแล้ว Resource Pack bug นะครับ มีครั้งหนึ่งที่บั๊กในโลกไม่รู้ด้วยครับ แล้วก็ครั้งนี้มันบั๊กหนักกว่าเดิมครับ แต่ก็พอเพอเดอ ลืมไอ้นี่ไปเลย พอ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับ คือก็เปลี่ยนไปมากเลยแหละ สงสัยไอ้คันโยกนี่มัน ก็ดีอยู่ ใช้ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว ดอกไม้ คือ texture มันสลับกันหมดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง แต่ที่รู้คือมันเละมาก เนี่ยหินไงเป็นกระจกเนี่ย ประตู Nether อยากรู้ใน Nether จังเลย ไปดูกันครับ Nether จะเป็นยังไงนะ มาดูกัน Nether จะเป็นยังไง เฮ้ย เกมเด้งเลย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค หายละ นั่งแก้ไม่นาน เข้า Nether เกมเด้ง แล้วก็วิลเลเจอร์ เหลืออยู่ ตอนนั้นไม่ได้ปักทศซอมบี้บุก เสียดาย วิลเลเจอร์ ไม่เป็นไร สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้คือ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ ยังไม่รู้ครับ อ๋อ ผมรู้ละ ตามหาทรายไปแปะกระจกตรงนี้ ใช่ นี่แหละ ไปกัน แถวนี้คือทราย มีวิลเลเจอร์อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นนิวิต คนที่ทำอาชีพไม่ได้ ขุดทรายกันเลยครับ มีทรายไหม ไม่มีแฮะ ผมไม่มีทราย แล้วผม กระเป๋าเต็ม ไม่ได้เก็บ ไม่ได้ยุ่งกับโลกนี้นานมาก ไม่ได้ยุ่งกับ Minecraft นานมากเช่นกันเลย อุ้ย อีกละ ไปกันครับ ไปเก็บของ ถ้าเสียงผมแปลกๆก็งั้นเลยครับ ผมไม่ได้อัดคลิปนาน ก็ผมลงมอด เลือดของสิ่งมีชีวิตด้วยครับ เนี่ยครับ โชว์เลือดของสิ่งมีชีวิตของแต่ละตัว ว่าตอนนี้เท่าไหร่ อย่างเช่นนี่ วิลเลเจอร์เด็กตอนนี้เลือดเท่านี้แล้วอันนั้นก็ ทำไมเลือดไปอยู่ข้างล่าง ไม่รู้ ก็ไปเก็บของกันครับ ใกล้มืดแล้ว ห่างเตียง ไม่กลางคืน โถ่เฮ้ย เก็บของ เก็บของ โอเค นอน อ้าว นอน อ้าว เฮ้ย ยังไม่กลางคืนอีก เนาะ ผมไม่รู้จะทำอะไรดีเลย คือผมไม่รู้จะทำอะไรครับ ติ๊กต็อก อ้าว โอเค นอน เฮ้ย นอนสบายสบาย ไปตามหาทรายกันครับ สเกล ลีตอน โอ้ย จึ๊บ skeleton สู้กับลามะ จึ๊บ ไปขุดทรายกันต่อเลยครับ เอาแวะเอากระดูกฟรี เฉยๆครับ ระหว่างนี้ตัดไม้แถวนี้ไปด้วยดีกว่า ชึบ เฮ้ย ลาพิษมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย งงเลย ขุดทรายกันครับ พั่ว เจ้ย ไม่เป็นไร โถ่ไอ้น้ำ ใส่แค่นี้ไม่พอหรอกครับ 19 20 อันนี้ไม่พอ ต้องการมากกว่านี้ ขอสักประมาณ30อัน คงพอแล้วแหละ ไปเก็บกัน จึ๊บ ผมลืมไปเลยนะเนี่ย ผมถือโล่อยู่ <laughs> ผมลืมไปเลย Loading Trader ขายอะไรบ้างเพื่อน เอ้ย อย่าหนีดิ ขอดูของหน่อย ขอดูของหน่อย ขายอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะ คนว่าอะไรพูดกับ Dealing Trader วะ โอเค ยังไม่มี ไปเอาก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย ขอแลกของหน่อย อุ๊ย ขอโทษ โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ มันยิงแค่ดอกเดียวแล้วก็หายโกรธเลยครับ โอเค เรียบร้อย รามเชือกฟรี เย่ ราม ราม โอเค มาเผากันเลยครับ เฮ้ย โอ้โห แล้วผมมาขุดทรายทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมไปขุดทรายทำไมเนี่ย มีที่บ้านอยู่แล้ว ไปวางข้างบนดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาไว้เป็นชั้นนี้ จะเป็นชั้นสอง ชั้นสองแต่มีแค่2บล็อกเป็นหลังคา ถือว่าอึดอัดมาก แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ไม่ใช่บ้านที่ออกแบบมาเพื่อชั้นสองอยู่แล้ว ผมขอออกแบบแป๊บหนึ่งครับ ได้แค่ชั้นเดียวฮะ ช่างมันเถอะ ชึบ เอาลืม แย่แล้ว ลงก็ไม่ได้ ขึ้นก็ไม่ได้อีก เรือเทเลพอร์ตหาตัวเอง โอเค สิ่งต่อไปที่ผมควรทำคือ หาอาหารให้พวกนี้ ผมเล็งไว้แล้วว่าผมจะเอาอาหารมาจากไหน เดี๋ยวผมต้องไปข้างบนก่อน นี่แครอท ดึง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  แครอทแครอทแครอท ชึบ ชึบ โอเค ได้แครอทแล้วก็กระโดดกลับไปที่เดิม ชึบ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 โอเค โอเคนะ โอเค โยนให้เพื่อนนายด้วยดิ โอ้ย ช่างมันก่อน เออ เยี่ยม โอเค อ๋อ ไอตัวขาย3อย่าง โอเค ลูก สวัสดี ทองฟรีจากนรก อ้าว ไม่ได้ทอง เฮ้อ น่าเบื่อมากครับ อ้าว คนหนึ่งก็โอเคมีลูกแล้ว คนหนึ่งก็จะนอนคนหนึ่งก็ ไม่เข้าใจ มันจริงๆ เดี๋ยวผมแพร่พันธุ์อันนี้ก่อน บล็อกที่ผม ไม่ค่อยได้ใช้อย่างบล็อกดินเอาไปเสียสละเลยแล้วกัน เสียสละเป็นพื้นให้มอสบล็อก โตได้ โอเค บล็อกดินหายไปละ โอ้เยี่ยม จุ่มแพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์ รุ่มแพร่พันธุ์ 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 รุ่มอันสุดท้าย โอ้รกมาก ชุบชุบชุบ ชุบ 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 โอเคนอน โอเค เก็บของเก็บของ เอาน้ำ แล้วก็ ราดน้ำลงไป เยี่ยม ทุบตัวต้นแบบ อ้าวตัวต้นแบบฉัน ไม่ฉันต้องไปเก็บ จึบ เฮ้ย ทำไมมันมีน้ำอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อ๋อจำได้ละ ไป หมุนหมุนหมุน โอเคตัวต้นแบบ เก็บไม่ได้ของเต็ม ทิ้งเมล็ดพืช เก็บตัวต้นแบบ แล้วก็ เอาตัวต้นแบบ มาวาง เสร็จแล้ว ใส่บนวิวจึบ นี่แหละ ไม่มีอะไรทำ ครับ ต่อไป ผมขี้เกียจไป jungle ละ อยู่แถว spawn นู่นไกล โอเค jungle ในสวรรค์หน้า โอเค ไม้จำนวนมาก แล้วผมก็ต้องขึ้นไปตัดเพิ่มอีก แต่ไม่เป็นไร มีทางขึ้นอยู่ ชึบ ใกล้ละ ชึบ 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 แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย รู้ละ โอเค <laughs> วิธีลงแบบคนฉลาด กระบองเพชร กระบองเพชร อ้าว โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ จุด ไม่พังสักทีวะ เยี่ยมเลย แกหาย เหลือแค่แมว อู้ลูก3คนแล้ว แปลว่าแกไม่มีประโยชน์แล้ว มีอยู่ รอเด็กโต เจ้าแมว แกก็ไม่มีประโยชน์ แต่ฉันจะเก็บแกไว้เพราะแกน่ารัก คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ดูก่อนว่า farmer ตัวนี้ขายอะไรบ้าง โอเค ไม่ขายอะไรเลยไปละ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บายครับ